สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการ chalard TV นะ วันนี้เราก็ ไม่ได้มาเล่นนะครับ Minecraft คือจะมารีวิวนะครับ รีวิว แม็กของผมนะผมที่ได้สร้างขึ้นมานะครับ แล้วก็ นู่นเลยนะ รีวิวโรงงานเหล็กนะ ตรงนู้นเลยโรงงานเหล็กนะ จากคราวที่แล้วนะที่ผมได้สอน อะไรนะ เครื่องไก่ใช่ไหมไก่ไก่ สอนทำฟาร์มไก่แล้วก็ใช้เครื่องยิงนะอยู่ตรงนู้นเลยนะ แล้วก็นี่ก็คือบริเวณบ้าน บ้านที่ผมทำไว้เรียบร้อยแล้ว นะจากตรงนี้ก็เป็นที่เก็บไอเทมนะจากเนื้อไก่ ลงมาตรงนี้ เลย นะลงมาตรงนี้ก็เป็นขนนก มารีวิวกันให้ดูเลยภายในบ้านของผม ไม่รู้กันนะว่าเราเล่นตัวทดสอบอะทำไม ลาวาของผมถึงได้แบบเล่นแล้วมัน กระตุกไงไม่รู้ แล้วก็ตรงนี้นะ ตรงนี้คือที่ส่งไอเทมขึ้นไปชั้น2ของบ้านนะ คือ เราไปตัดไม้เนี่ยเราไปตัดไม้ใช่ไหมเราจะทำขวานตัดไม้หรืออะไรเงี้ย หรือไม่ก็ พอมันถึงตอนกลางคืนแล้วไง เราตัดไม้เสร็จปุ๊บอะไรปุ๊บเราก็มาหยอดใส่ไว้ ในนี้เลยมันก็จะโดดขึ้นไปชั้นบน ส่วนชั้นบนนั้นก็จะเป็นที่คราฟนะ ตรงนี้ก็เป็นที่คราฟของ ที่คราฟอยู่ตรงนี้นะแล้วเราก็คราฟมาแล้วเราก็โยนใส่กล่อง มันก็จะมาลงไว้กล่องข้างล่างเวลาเราออกไปไหนเราก็มาหยิบกล่อง เอาไว้ตรง ด้านหน้าได้เลย นะ แล้วก็โอ้ย นี่คือเครื่อง เล้าไก่ของผมแล้วก็เป็นเครื่องที่ยิงนะ แล้วก็พร้อมเครื่องยิงไข่นะ ออกมาตรงนี้เลยมันก็สูบขึ้นมานี่ มันก็ไปทางนี้ ทางนี้ แล้วก็ ยิงไข่ตรงนี้เลย แล้วก็นี่ เพิ่งเสร็จมาบาดเลย เป็นโรงงานเหล็กนะ โรงงานเหล็กก็ เป็นงี้เลย ส่วนตรงนู้นก็คล้ายๆกับของ คนแฮกเกอร์นะ ตรงนู้นเลย ทำคล้ายๆกับของเขา ในระบบภายในโรงงานเนี่ยไม่เหมือนนะ ผมทำมาคนละอย่างกัน เขามีแบบ หลายระบบนะ redstone หลายระบบของผมก็ไม่มีอะไรมาก ตรงนี้ผมก็ทำแค่กดได้ทีละอัน ก็พอ ส่วนอันนี้ก็ เป็นเหล็กเก็บมา เหล็กก็จะส่งมาตรงนี้ เป็นที่เก็บนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ มันยังไม่ส่งนะ มันได้แค่อะไร 33 จนฝากล่องนี้จะเต็มอ่ะพูดง่ายจนฝากล่องนี้จะเต็มมันถึงจะส่งมาเข้ากล่องนี้ แล้วก็ชั้นบนมีอะไรมั่ง ชั้นบนก็ไม่มีอะไรนะ นอกจากจะเป็น มีแค่ทางนี้เองชั้นบนของผม ก็มีแค่นี้นะ ไม่มีอะไรมากเลย ไหลมาก็ตกปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วไหลลงมาข้างล่าง ทำไมเป็นงี้วะเนี่ย หน้าจอลาวาเนี่ย ฮึด เรามาดูข้างล่างนี่ ฮึดฮึด ระบบอาจจะอนาถนิดนึงนะ ผมก็ โยงวงจรไม่เป็นซะด้วยสิ ผมก็โยงได้เท่านี้แหละนะ ผม โยงเอาตามฟาร์มที่ผมเข้าใจนะ นี่ก็คือตัวดูดไอเทมขึ้นไปที่เป็น ที่กดทีอันอ่ะ ไอเทมกดทีอัน ส่วนอันนี้ก็ เป็นตัวไอ ที่เก็บไอเทมอ่ะ หีบสมบัติอ่ะ ตรงนี้ก็ผมก็โยงสายไฟมาแค่นี้เอง นี่ก็เป็นกล่องเพลงอยู่ทางนั้น นะระบบไฟก็ไม่มีอะไรมากเลยเนี่ย มีแค่นี้เอง อีกนิดเดียวเอง ส่วนตรงนี้ก็เป็นเครื่อง แยกนะ แยกดอกป๊อปปี้ เวลาเรา ฆ่าโกเลมเนี่ยโกเลมมาตกลาวาใช่ไหมมันก็จะมาตกใส่ตรงนี้ ปึ๊บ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  แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องยิงลงลาวา คือเราไม่ต้องการอ่ะ เราต้องการแต่เหล็กอ่ะ ให้มันยิงลงลาวาตรงนี้เลย ตรงสายก็อาจจะไม่ เนี่ยผมพยายามทำให้เล็กที่สุดนะ พยายามทำให้เล็กที่สุดอ่ะ คือแบบ ไม่ต้องไปทำแบบเหมือนคนอื่นครับ ตามใจเราเราทำแบบ ที่เราเข้าใจอ่ะ พูดง่ายที่เราเข้าใจว่าเราจะทำแบบไหนอ่ะ นะ มันก็มีประมาณนี้แหละนะ ของผมก็ไม่มีอะไรมากเลย ประมาณเนี้ย นะตัวนี้ก็เป็นที่เก็บไอเทมดูดขึ้นมาปื๊ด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 แล้วก็เก็บ ก็ไม่มีอะไรมากละนี่ผมก็มารีวิวให้ดูเฉยนะว่า ผมทำแบบนี้นะ ไม่เหมือนกับของคนอื่นนะ ผมก็ไม่ได้ไปดูของใครมาด้วย ว่าการต่อระบบยังไงวางท่อยังไงผมก็วางแบบ ตามใจผมเลย ส่วนใครที่อยากได้แมป เดี๋ยวไม่แจกนะแบบเอาไปเล่นกันก็เอาไปได้นะสำหรับใครที่อยากเล่นฟาร์มเหล็กผมนะแบบกากๆนะกากๆของผมฟาร์มเหล็กก็เอาไปเล่นได้เลย ผมแจกลิงก์ใต้ล่างคลิปนะ โอเคสำหรับ นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับจบการรีวิวนะก็ไม่มีอะไรมากแล้วเนี่ยตรงฝั่งสาย redstone อะไรพวกนี้ทุกคนอาจจะโยงเป็นแล้วล่ะ คนอาจจะมีดีฝ่าผมนะครับว่าเวลาสร้างยังไงผมก็สร้างได้แค่นี้แหละ นะ ก็ไม่มีอะไรฝ่านี้แหละสร้างได้แค่นี้แหละนะห้องเล็กๆแค่นี้แหละ โอเคนะครับ ใครอยากได้ก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับแจกให้ โอเค ขอตัวจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจูฮู้